สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JURAPORN Let's GO เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆด้วยนะคะ สถานการณ์แนวโน้มผลผลิตยางพารา ประจำปี 2566 สถานการณ์การผลิต เนื้อที่กรีดได้ในปี 2566 คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากการขยายพื้นที่ปลูกใหม่ เมื่อปี 2560 เริ่มใช้ผลผลิตได้ในปีนี้ แต่ในภาคกลางและภาคใต้ เนื้อที่กรีดได้คาดว่าจะลดลง เนื่องจากเกษตรกรโค่นต้นยาง อายุที่มากแล้ว ที่ให้ผลผลิตได้น้อยแล้ว ปรับเปลี่ยนไปปลูกไม้ผล ปาล์มน้ำมัน แหล่งผลิตที่สำคัญในภาคกลางและภาคใต้ มีจำนวนวันกรีดเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นไม่มากนัก เนื่องจากภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วง เกิดภาวะแล้ง สภาพอากาศร้อนจัด ทำให้น้ำยางออกน้อยกว่าปกติ แต่อย่างไรก็ตาม ภาพรวมผลผลิตทั้งประเทศ เพิ่มขึ้นตามการเพิ่มขึ้นของเนื้อที่กรีดได้ เรามาดูแนวโน้มผลผลิตยางพาราของแต่ละภาคกันนะคะ ภาคเหนือ เนื้อที่กรีดได้ในปี 2566 คาดว่าจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากการขยายพื้นที่ปลูกใหม่ เมื่อปี 2560 เริ่มให้ผลผลิตได้ในปีนี้ สำหรับผลผลิตต่อเนื้อที่กรีดได้ คาดว่าจะลดลง เนื่องจากได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วง เกิดภาวะแล้ง สภาพอากาศร้อนจัด ทำให้น้ำยางออกน้อยกว่าปกติ แต่อย่างไรก็ตาม ภาพรวมผลผลิตเพิ่มขึ้น ตามการเพิ่มขึ้นของเนื้อที่กรีดได้ ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื้อที่กรีดได้ในปี 2566 คาดว่าจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากการขยายพื้นที่ปลูกใหม่ เมื่อปี 2560 เริ่มให้ผลผลิตได้ในปีนี้ สำหรับผลผลิตต่อเนื้อที่กรีดได้ คาดว่าจะลดลง เนื่องจากได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วง เกิดภาวะแล้ง สภาพอากาศร้อนจัด ทำให้น้ำยางออกน้อยกว่าปกติ แต่อย่างไรก็ตามนั้น ภาพรวมผลผลิตเพิ่มขึ้น ตามการเพิ่มขึ้นของเนื้อที่กรีดได้ ทางด้านภาคกลาง เนื้อที่กรีดได้ในปี 2566 คาดว่าจะลดลงจากการโค่นต้นยางที่มีอายุมากแล้ว ปรับเปลี่ยนไปปลูกไม้ผล สำหรับผลผลิตและผลผลิตต่อเนื้อที่กรีดได้ คาดว่าจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากจังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตหลัก มีจำนวนวันกรีดเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนั้น ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นไม่มากนัก เนื่องจากบางจังหวัดในภาคกลาง เช่น จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วง เกิดภาวะแล้ง สภาพอากาศร้อนจัด ทำให้น้ำยางออกน้อยกว่าปกติ สำหรับทางด้านภาคใต้ เนื้อที่กรีดได้ในปี 2566 คาดว่าจะลดลง เนื่องจากเกษตรกรโค่นต้นยางอายุมากแล้ว ปรับเปลี่ยนไปปลูกไม้ผลและปาล์มน้ำมัน สำหรับผลผลิตและผลผลิตต่อเนื้อที่กรีดได้ คาดว่าเพิ่มขึ้น เนื่องจากจำนวนวันกรีดเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นไม่มากนัก เนื่องจากครึ่งปีแรกได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วง ทำให้น้ำยางที่ออกช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม 2566 ออกน้อยกว่าปกติ แต่คาดว่าช่วงครึ่งปีหลัง ผลผลิตจะออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ